เค นะครับผม วันนี้จะมาสอนตามชื่อคลิปนั่นแหละ นะครับไปวางเป้านะครับ ให้เราวางเป้าที่เอวถึงหรือว่าอกนะครับ เอวอก เอวอกนะ แล้วก็ลากขึ้นนะครับผมตามวิถีชีวิตของเราเลยนะครับ <laughs> ทำให้เราเอ่อ เอส เอส เอ็ม ของเราเนี่ยมันไม่มั่วนะครับผม เอส เอส เอ็ม เราวางเป้าไว้ดีมากแล้วอ่ะปุ่มที่เรายิงออกไปอ่ะหรือว่ากระสุนที่เราออกไปอ่ะ มันจะทำให้คมขึ้นนะครับผม ไม่ให้กระสุนเราอ่ะแตกซ้ายแตกขวาแตกซ้ายแตกขวาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคต่อไปนะคลิปนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับไม่ค่อยว่างเนาะไม่ครับเลยหยอกหยอก นะครับแดกก็คือเป็นแดกเป็นตัว J แล้วก็ตัว L เนาะยอดนิยมที่ผมเขาชอบใช้กันเพื่อหาระยะการยิงหรือว่าระยะเวลาการยิงนั่นแหละแนะนำเป็นตัว L ก่อนค่อยตัว J ตัว L นะครับจะช่วยในการหาระยะยิงแบบว่ากระสุนถึงตัวแล้วค่อยลากขึ้นแต่ว่าตัว J เนี่ยวางอกปั๊บมึงขึ้นหัวไปเลยนะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับที่ผมไป ลองศึกษามานิดนึงโอเค ตัว L ก็ลากใช่ไหมว่ามันลากยังไงมันแดกยังไง เติร์ดเติร์ด เติร์ดเติร์ด แบบนี้นะแบบนี้เลยหาระยะที่มันจะโดนหัวแค่นั้นก็พอละ แล้วเราจะไปเทคนิคต่อไปได้ใช่ไหมเทคนิคต่อ อ่าการยิงหัวแบบว่าพอเรารู้ระยะ แล้วใช่ไหมว่ามันยิงยังไงมันยิงยังใสนะครับผมมันยังคงอยู่ในแดกยิงนั่นแหละคราวนี้เราไม่ได้มาหาระยะการยิงหัวที่มันจะโดนหัวอะไรใช่ปะในการที่เรากดเนี่ย มันกดยังไงวะมันกดอย่างงี้เหรอมันถึงจะโดนหัวเฮ้ยไม่โดนหัววะ ตัว L ดีกว่า เฮ้ย อ่ะ นะครับผมที่การนะครับผมก็คือ J ใช่ไหมตัว J เราจะแตกต่างกับการวางเป้าของตัว L ตัว L เราจะวางตรงไหนก็ได้เพราะว่าการตัว L เนี่ยมันจะควบคุมของเราให้มาอยู่ที่ตรงนี้เสมอนะครับผมก็คือ เอส เอ็ม ของเราอ่ะมันจะ พยายามที่จะมาดูตรงตัวอยู่เสมอใช่ไหมแต่ว่าตัว J อ่ะ มันก็คือโยก โยกกระสุนครับมันจะโยกกระสุนให้เราเองเหมือนว่าปุ่มใน Free Fire ผมจะลากขึ้นอย่างนี้เฉยๆจริงๆผมลากเป็นตัว J นะทุกคน รู้สึกว่าตัว J กับตัว L เราไม่ค่อยชอบใช่ไหมแล้วก็ลากตรงได้นะ เพราะมันว่าคนส่วนมากอะ เขาวางเป้าแบบ ไม่ค่อยจะวางเป้ากันนะแบบยิงวิ่งยิงมาแล้วก็ลากเลยอะไรเงี้ยแบบหยุดก่อนก็ได้ตัว S หยุดอ้าวแล้วกูยิงแม่งเลยอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะเทคนิคต่อไปนะครับผมเทคนิคต่อไปเราจะมานั่งยิงกันดีกว่านะครับนั่งยิงมันช่วยอะไร หนึ่งเลยนะครับมันจะช่วยเป้าของเราก็คือจะ มั่วนะครับถ้าเราไม่ได้กดนั่งนะฮะสังเกตนะจากตัวที่ศัตรูมันอยู่ระยะใกล้นะครับส่วนมากก็จะมาหยุดที่ประมาณตรงนี้นะเพราะว่าไอ้กระเบื้องเนี่ยมันก็ยิงหัวมันได้นะเหมือนกัน เนี่ย ถ้าเราวิ่งมาแบบ วิ่งจากทางซ้ายวิ่งทางขวาแถบไม่วางไปเออ ก็จะไม่โดนนะครับผมก็คือมันจะไม่ช่วยให้เป้าของเรานะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการเนาะตำแหน่งที่เราต้องการก็คือเอวอก อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการได้เห็นไหมมันอยู่อกแล้วนะเมื่อกี้เห็นไหมนะครับผมง่ายมาก ไม่ว่าผมจะวางเป้าไว้ที่หัวหรือว่าไงแล้วนั่งมาปุ๊บ มันจะ reset นะครับผมเป้าของเราให้มาอยู่ที่เอวหรือว่าตัวนะครับผม หรือไม่มันก็เป้าเรามาดู
โอเคเรา
เทคนิคต่อไปอีกแล้วใครรู้ว่ามันเทคนิคมันมีกี่เทคนิคกันนับกันได้นะครับผมในตัวนี้แม่มันเดินไปมาไปมาใช่ไหมเห็นไหมนะครับแล้วมันจะยิงยังไงตัว J กูก็ไม่โดนตัว L กูก็ไม่โดน นะฮะนี่กันยิงง่ายๆนะครับสำหรับไอ้พวกเดินเดินโง่ๆอย่างเงี้ยนะครับเราจะลากเฉียงตามมันนะครับกระสุนนะครับของเรานะครับมันจะไปตามตัวศัตรูเมื่อเป้าแดงใช่ไหมพยายามให้มันหน่อยช่วยมันหน่อยช่วยมันโดยการลากตามตามศัตรูไปด้วย ให้มันเร็วขึ้นเนี่ยไม่โดนหัวเร็วขึ้นกดค้างสักเอ่อหนึ่งวิแล้วก็ขึ้นหัวไปก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ย แต่ว่า ผมไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะ เนี่ยเห็นปะ ก็ลองไปใช้กันได้นะเป็นเทคนิคสามัญประจำบ้านเลยนะผมคิดว่า แบบนี้เลยใช่ไหมแล้วเราจะป้องกันการยิงหัวยังไงล่ะหนึ่งเลยก็คือวางไอวอลโกวอลนี่แหละครับวางแม่งไปเลยครับผมแนะนำนะถ้าเราจะกันอะแนะนำให้กันในช่วงที่หน้าเราอะตรงกับศัตรูนะครับก็คือ จำลองศัตรูเป็นไอตัวบอทนะครับผม บอทนะครับหน้าตรงกับเราเนี้ยเราจะลากหัวง่ายมากคือแบบแค่วางเป้าอกปุ๊บ มึงแตกแน่นอนนะครับก็ ผมคิดว่าเราต้องแก้โดยการวางไอ้วอลนะครับแต่ถ้าคิดว่าวางไอ้วอลไม่ทันก็กระโดด A กระโดด D นี้ก็ได้นะฮะ เป็นเทคนิคทั่วไปอีกแล้วนะฮะในการผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับผมชอบเรียกว่า แท็บ A แท็บ D แล้วกันนะเออเรียกว่าแบบนี้แล้วกันก็วางไอ้วอลแล้วก็สวนก็ได้นะครับ สวนเวลาเราเขาสวนเรามาหรือว่าเราสวนเข้าไปเนี่ยนึกภาพด้วยนะหน้าเราแม่งจะตรงเว้ยฝึกนะครับฝึกมือด้วยนะครับ พอเรากดเรื่อยๆแล้วมันจะช่ำมันจะทองมันจะเออมันจะตึงเองนะผมแนะนำนะครับไม่ต้องรีบ ฝึกฝนไป เยอะนะครับผมแนะนำ วันละสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้เนาะหรือว่าสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะแต่ว่าอยากฝึก skill ในด้านนี้เนาะทั่วไปในที่ผมใช้ใน เมื่อก่อนเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้เล่นยิงหัวอะไรเงี้ย ผมก็ใช้เทคนิคนี้ในการเล่นนะครับเทคนิคป้องกันก็มีประมาณนี้เนาะโกไอบอลนะครับแล้วก็ มีกระโดดแถบซ้ายแถบขวา <laughs> ผมเรียกว่าอย่างนี้นะเอออย่างนี้นะ กระโดดหลบสเตอร์หลบสเตอร์หลบสเตอร์เวลาเราวิ่งเฉียงเหมือนกันนะเขาชอบวิ่งเฉียงแบบกระโดดแถบยิงอย่างเงี้ยก็เพราะว่ามันไม่ให้ยิงหัวนั่นแหละนะครับผมให้อิมของเขาอะ <laughs> วิ่งวางเป้ายากซ้ายขวาซ้ายขวาหรือว่าไงแต่บางคนเขาจะดักดักก่อนนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ลอง ไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็แนะนำให้หาเทคนิคเพิ่มเติมด้วยเนาะอย่าหยุดแค่เทคนิคเหล่านี้นะครับผมเก่งทุกคนเด็กดินน้ำมันเก่งทุกคนอยู่แล้ว ผมคิดว่าทุกคนเฟี้ยวนะครับก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเอ่ออะไรดีๆก็รอติดตามได้นะผมคิดไว้แล้วก็ความรู้ผิดๆใน Free Fire นะครับผมเร็วๆนี้นะ